ครับ
รอบตัดสินแล้วใช่ไหม จะดาดาดา พี่จะเอาอันที่มัน ปิดไปนะปิดอันไหนไม่ไม่เอาเนี่ยพี่จะปิดมานะ
เออ เออเออ
อันนี้ก่อนเลย
อันนี้
เออ มัน
ทำไมอะครับ
มันเชยอ่ะ มันเข้าใจไงแต่มันเชยไปนิดนึง
คือมันมันมันสื่อสารได้ดีแล้วแหละแต่ว่ามันง่ายไปอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมันไม่ มันเออมันสื่อเออมันง่ายไปมันเข้าใจแล้วล่ะแต่มันง่ายไป
อืม
ชาดา แล้วก็
อันนี้อันนี้อะพี่
อันนี้กับอันนี้ใช่ป่ะ
ผู้ชนะได้แก่
คือ คือผู้ชนะพี่มองแบบ win-win เลยอะนะ ไม่มีอะ
เออ
ไม่มีแล้ว แล้วน้องเขาไม่ได้งกสามพันนะ
เออ
แต่ว่าพี่ให้สองคนนี้
อ้าวคือคือมี
งานสองคนนี้ คือมีแต่ไม่ได้เลิศสุด
คือมีความดีของมันอยู่
ในความรู้สึก เออมีความดีของมันแล้วคนละประเด็น วิธีการตีอ่ะมันก็ คนนี้เรื่อง art craft ดีแล้วตั้งใจ ประเด็นที่พูดก็มันก็ตรงและง่าย communicate ง่ายไง
ภาพน่าสนใจไหม
เพราะภาพน่าสนใจ
อ่า
น่าสนใจทีเดียว
แต่มีแต่ไหมพี่
เอ่อแต่พอดีอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ชอบเห็นความหลากหลายของงานมากกว่านี้ไง ว่าเวลาเวลาที่น้องส่งมาพี่ก็เลยไม่ทิ้งอันนี้
อืม
เพราะอันเนี้ย เอยแต่ซีรีส์ถ้าเป็นซีรีส์นี่พี่ว่ามัน มันก็แย่เลยนะถ้าถ้ามองเป็นแคมเปญนะอีกสองอันนี้พี่ไม่รู้เรื่องแต่อันเนี้ย มีประเด็นการพูดที่น่าสนใจ กว่านี้ สำหรับพี่นะ
อืม
คืออย่างที่บอกนั่นแหละไอ้น้องคนนี้มันตี ตีเรื่องน้ำรั่วไม่ใช่เรื่องเล็กๆไง พอมันจากจุดนี้ปุ๊บอะเฉพาะ exhibition นี้อันเดียวนะ ที่มันเรื่องน้ำไปถึงเรื่องไฟอะ
อืม
ไฟไหม้บ้านอะ
แล้วมันยังน่าเชื่ออยู่ใช่ป่ะมัน convince มันคอน
ถามว่า convince พี่ว่ามันคนละเรื่องกันนี้นะ
เออเออ
เรื่องของ insight มันคงไม่ไม่ได้โดนแต่ความเป็นไปได้เป็นไปได้
อืม
มันเป็นไปได้ไงแต่โดนไหมคงไม่โดนแต่พี่มองความสดมันมากกว่า
ได้ด้วยด้วยชิ้นงานนี้มันพัฒนาอะไรได้ไหมพี่
อืม
ด้วยภาพการทำภาพหรือด้วยการเล่าเรื่องหรืออะไรอย่างงี้
เออแต่เรื่องการการเล่า exhibition มันอาจจะต้อง ต้องกว่านี้อ่ะ
อืม
แต่หรือน้องเขาจะพยายามทำเป็นสไตล์ก็ไม่รู้นะ
เออเออ
แค่เหมือนไฟไหม้ไฟขาดอะไรไฟเกินอะไรนั่นแหละ
แบบดิบๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออดิบๆอะไรงั้นเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
อ้าว target อาจจะเข้าใจง่ายป่ะอันนี้ไม่รู้
เออ
ก๊อกเท่าไหร่วะ
อืม
ถ้า target อาจจะง่ายกับเขาไง
อืม
ก็เนี่ยน้ำรั่วไฟดูด ช็อตปุ๊บไฟไฟไหม้เพราะ
เออ
ถือเอาแต่มันเป็นเรื่องบังเอิญ
สรุปคือ
พี่เลยให้สองอันนี้แต่ว่า
เออ
แต่ว่าไม่ได้ชอบเลิศทั้งคู่มากนะ
อืม
อืมพี่เลยให้สองอันเนี้ย
อ่ะ
เท่าเท่ากัน
เออ
แชร์กัน
แชร์กันไหมเอาเงินไปใช้คนละครึ่ง
เออ
อืม
เนาะ แต่น้องนี่ตั้งใจดีมากเลยนะคะ
เป็นชื่นชมเป็นการชื่นชมส่วนตัวว่าภาพสวย
เออดีค่ะ
อืม
base art เพราะพี่เป็น art ไง
เออ
ก็โอเคค่ะ
อืม
พี่ไม่ชอบด่า
เออแต่
แต่พี่ว่า คนอื่นๆเนี่ยต้อง
คนอื่นๆที่ส่งมา
<laughs> ที่ไม่เข้าเนี่ยมึงต้องพัฒนานะ
เออ
คือทำความเข้าใจเส้นบางๆเวลาแบบตีโจทย์จนแบบ ไปไหนวะเนี่ย
อืม
เอางานออกมาแล้วดูแล้วไปไหนวะเนี่ยจะไปไหนพยายามแปลกใหม่แต่
อืม
มันพยายามไปเออ
อืม
คืออย่างน้อยๆต้องเข้าใจก่อนแหละ
สอง
เออคนต้องเข้าใจก่อน
อืม แล้วสองอันเนี้ยถึงจะได้รางวัล แต่พี่คิดว่าเก็บเป็นพอร์ตได้ไหม มันดีถึงขั้นนั้นไหม
เอ้ยได้ได้ถ้าในระดับที่น้องเขาเป็นนักศึกษานะสองอันเนี้ยได้
เออ
อืม
แต่คนอื่นได้ป่ะไม่รู้ <laughs> พี่คนไหนจะรับหรือเปล่า
แต่ดูเหมือนอันนี้อันอันนี้อันนี้ควรทำภาพให้ดีกว่านี้หน่อยเนาะ
ใช่พี่ว่าต้องไปครับแต่ถ้าเอาดิบดิบก็ต้องมีความดิบที่เก๋ไก๋หรือเปล่าอืม
คือถ้า คือ หรือเขาอาจจะแบบอยากเป็น
อืม
แล้วน้อง
ก๊อปปี้เฉย
จะแตกเป็นซีรีส์ก็ควรจะไปทำการบ้านเพิ่ม
เออ
เออคือ
ไอ้สองนั้นทิ้งไปได้เลย
การคิดเป็นแคมเปญใช่ไหม
เออแคมเปญอันนั้นน่ะสองอันนั้นพี่ดูไม่รู้เลยนะมีอ้ำบอกพี่ว่ามันเป็นขี้อันนึงพี่งงใหญ่เลยบอกตายห่าแล้วไอ้น้องคนนี้ เป็นขี้อะไรไม่เข้าใจอ่ะ
อืมอ่ะ
คืออันเนี้ยดีสุดในสามอันแหละ
เออแล้วเข้าใจสุดแล้ว
แต่ก็ยังสามารถ explore แตกเป็นซีรีส์ได้
ถูกก็ลองดูอย่างที่พี่บอกเนี่ยอันนี้มันพี่ว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าจากเรื่องน้ำอ่ะ
อืม อืมกลายเป็นไฟล์
มันกลายเป็นถึงไฟอ่ะ
อืม
อืมสดอืม โอเค
โอเค
ก็คือสรุป แชร์กันคนละพันห้า
อ่า
อืม
เย่
เย่
ของขวัญวันปีใหม่